ครับวันนี้อยู่กับรถแบตเตอรี่เด็ก BMW Z4 ทรงเบาะคู่นะครับ วันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับเริ่มด้วยที่ปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับมีเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับพวงมาลัยมีแต่ เปิดเพลงได้นะครับมีชุดเครื่องเล่นนะครับเสียบ USB กับพอร์ต MP3 ได้นะครับ นะกดได้ เบาเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีทั้งระบบเดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็ stop แล้วก็มีโหมดโยกสวิงนะครับ โยกอยู่กับที่นะครับ โอเค ขับได้ด้วยคันเร่งที่เท้านะครับ อย่างนี้ มาพร้อมกับรีโมทแบบ multifunction เลยนะครับ โอเค ดูกัน โอเคสามารถสั่งเปิดเสียงแตรหรือเสียงเพลงผ่านรีโมทได้เลย อันนี้เปลี่ยนเป็นโยกนะครับแล้วก็ music โอเค ที่เบาะมีระบบ safety นะครับผม ประตูเปิดได้ทั้งสองข้างนะครับ โอเคมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ อันนี้มีไฟท้ายทั้งสองด้านท่อคู่สวยงามหยดย้อย ครับผม โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับยังไงก็ขอบคุณมากเลยครับ